มันไปพม่า แล้วมันไปเล่นการพนันกันในรถ ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดทั้งสิ้น แต่อัปโหลดขึ้นตรงๆตอนนี้อัปโหลดไม่ได้แล้ว มันให้ IO บล็อก จึงต้องเอาหน้าหลวงพ่อขึ้นก่อน
ถามว่า
เฮ้ย มันหมื่นนะลูก
ใครตอบได้ยังไงให้ เอา
อันนี้10,000ลูก 10,000 จะแม่ให้พ่อ
ไม่นี่ไง ไม่นี่ไง
ต้องแจกทีละ 1,000 จ๊าดสิลูก เอา
ลุงหมอมันมีไมค์อยู่
ใครตอบคำถามได้ยังไงให้ 1,000 จ๊าด แต่ว่าใครตอบไม่ได้เอาไป 2,000 จ๊าด
โอเคไหม
ไม่ ใครตอบไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวฟังกติกา
ต้องปรับเงิน ปรับเงิน
น้องจะถามคำถามธรรมะ ถ้าตอบได้น้องให้ 1,000 จ๊าด ถ้าตอบไม่ได้ต้องให้น้อง 2,000 จ๊าด โอเคไหม โอเคไหม
รวยเลย
เอาเดี๋ยวเอาไม้ลูก เอาไม้ เอาไม้
เอ็มบอก เอ็มบอกหน่อย ลุงหมอ เอ็มบอกให้น้องหน่อยลูก
เอาไม้ เอาไม้
ปรับเบาะหน่อย ปรับเบาะ
ปรับไม้หน่อย ปรับไม้
อยาก
เอาน้องไนท์ถามคำถามธรรม เอาใครจะตอบก่อน ใครจะเป็นคนตอบก่อน
นายจะ ตะโพงค่ะ ตะโพง น้องไนท์จะให้พี่เสมถามก่อน
เอาถามพี่เสม เอาน้องถามพี่เสม ถ้าพี่เสมตอบไม่ได้ พี่เสมต้องจ่าย 2,000 ถ้าตอบได้น้องให้ 1,000 เอาเตรียมตัว เตรียมตัวถาม
เมื่อมีอารมณ์เข้ามา ควรทำยังไง
อีกที ขอดูอีกรอบหนึ่งลูก อีกทีนึง อีกทีนึง
ครับ
อีกที อีกทีนึง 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 อีกทีนึง
ดูลม
ดูลม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
พิจารณาลม
อันนี้ก็ผิด
ไม่ใช่เหรอ
ขอคำถามอีกทีนึง
เอาตอบ เอามาก่อน 2,000 เอาเฉลย
เฉลยกันเลย
เอามา 2,000 ก่อน
เอามาสอง
โอ้โห เดี๋ยวหมดตัวแล้วเนี่ย
แย่แล้ว ไปแล้ว 2,000
นั่น นั่น นั่น
ต้องทำยังไงลูก
ทำไง
ควรตัดอารมณ์
ต้องพิจารณาและตัดอารมณ์
อ๋อ คำถามคือ
เอาคนต่อไป ใครจะตอบ
คนต่อไปพี่แสง
เอาคนใหม่ เอาคนใหม่